ไม่อยากมีลูก 6 คู่รักดาราคนดังที่หลังจากแต่งงานใช้ชีวิตด้วยกันมานานนั้นก็ไม่คิดที่จะมีลูก ตอบอย่างมั่นใจและชัดเจนว่าไม่พร้อมที่จะมี จะมีใครบ้าง แล้วสาเหตุที่ไม่อยากมีของแต่ละคู่นั้นคืออะไรไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 6 ป๊อกตั๊กเริ่มเปิดกันที่คู่รักที่แต่งงานอยู่ด้วยกันมานานกว่า 20 ปีแล้วสำหรับคู่สามีภรรยาอย่างตั๊กณภัสกรและป๊อกปิยธิดาที่ทั้งสองนั้นใครๆต่างก็รู้ว่ามีแต่เรื่องราวสวีทหวานไม่มีตกจนทำให้หลายๆคนนั้นลุ้นการมีเบบีของบ้านนี้กันยกใหญ่แต่ถึงอย่างนั้นทั้งสองก็ได้ออกมาชี้แจงชัดเจนแล้วว่าจะไม่มีลูกเป็นการตกลงของทั้งสองฝ่ายแบบเต็มใจเหตุเพราะว่าอายุที่มากขึ้นอาจจะมีผลกับการมีลูกโดยปัจจุบันตอนนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้วเพราะมีหลานๆที่รักและดูแลเลี้ยงดูเหมือนกับลูกของตัวเองจึงไม่ซีเรียสอะไรกับการมีลูกเท่านั้นเอง อันดับที่ 5 บอยเจี๊ยบคู่รักนักใจบุญที่ได้ออกมาเปิดใจเรื่องการไม่อยากมีลูกเช่นเดียวกันที่ทั้งสองหลังคบหากันมานานจนแต่งงานด้วยกันแล้วนั้นก็ยังไม่มีทายาทมาเติมเต็มกันสักทีโดยสาเหตุนั้นทั้งสองก็เคยออกมาบอกแล้วว่าเจี๊ยบเคยรักษาช็อกโกแลตซีสต์และทำให้มีผลค่อนข้างเยอะมากบอยเลยไม่อยากมีแล้วเพราะคิดว่าสุขภาพเจี๊ยบนั้นไม่แข็งแรงและคิดกันว่าถ้าพระเจ้าจะให้มาก็คงจะให้แค่เราอยู่ด้วยกัน2คนแบบนี้ก็ถือว่าเป็นพรและมีความสุขกันดีอยู่แล้วและโอเคกับการอยู่กันแค่2คนเพราะเงินที่หามาได้ก็ใช้กัน2คนถ้ามีลูกก็คงจะดีแต่ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรเรียกได้ว่างานนี้แฟนๆต่างให้กำลังใจและรอลุ้นให้ทั้งสองนั้นมีเบบีน้อยกันมากมายเลยทีเดียว อันดับที่ 4 PK โยเกิร์ตต่อกันที่คู่รักของพิธีกรดังมากความสามารถอย่าง PK ปิยวัฒน์ที่ได้แต่งงานอยู่ด้วยกันกับภรรยาสาวคนสวยอย่างโยเกิร์ตณัฐชาที่ทั้งสองแต่งงานด้วยกันมานานก็ไม่คิดที่จะมีทายาทโดยทั้งสองได้ให้เหตุผลชัดเจนเลยว่าไม่คิดที่จะมีโดนทุกคนทักว่าอยากให้มีลูกแต่ก็ยังไม่อยากมีอยากทำงานเก็บตังค์ไปเที่ยวรอบโลกกินร้านไหนก็ได้แล้วกลับมาทำงานใช้ชีวิตที่สนุกกันของทั้งสองคนมีทริปต่างประเทศที่อยากไปมากแต่ก็ยังไม่มีประเทศไหนเปิดหากพร้อมเมื่อไหร่ก็จะมีมาเองเรียกได้ว่าเป็นการวางแผนอนาคตได้อย่างดีและได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและคุ้มค่ามากเลยทีเดียว อันดับที่ 3 นิ้งใหญ่ อดีตนางเอกสาวที่ฮอตเป็นอย่างมากสำหรับนิ้งกุลสตรีที่ได้ผันตัวเองไปเป็นแอร์โฮสเตสและได้พบรักกันและแต่งงานอยู่ด้วยกันกับนาวาอากาศเอกกัปตันพิตินันหรือใหญ่ที่ทั้งสองนั้นแต่งงานด้วยกันมานานเป็นอย่างมากเรื่องราวความรักก็มีแต่ความสุขและแฮปปี้กันดีอยู่แล้วโดยตัวสาวนิ้งเองนั้นก็อยากที่จะมีลูกมากแต่เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ที่ไรเป็นต้องมีน้ำตากันทุกทีเพราะมันไม่ประสบความสำเร็จด้วยอายุที่มากขึ้นคงไม่มีโอกาสนั้นแล้วเคยพยายามมากแล้วแต่ก็ต้องหยุดไปอาจด้วยเพราะตัวเองรู้สึกเครียดจนเกินไปและด้วยสุขภาพของนิ้งเองนั้นที่ไม่ค่อยแข็งแรงสามีของนิ้งเลยบอกว่าเราควรจะจับมือกันและอยู่ด้วยกันเพราะถึงตอนแก่ต่อให้เรามีลูกก็ไม่รู้ว่าลูกจะมาเลี้ยงเราหรือเปล่าเอาเป็นว่าดูแลกันและกันและหันมาเลี้ยงหลานก็พอแค่นี้ก็มีความสุขกันมากอยู่แล้วเรียกได้ว่าแม้สาวนิ้งจะเจออุปสรรคมากมายเข้ามาในชีวิตแต่ก็ต้องชื่นชมเลยจริงๆว่าสามีหนุ่มของเธอคนนี้ไม่เคยทอดทิ้งไปไหนเป็นเรื่องราวความรักที่น่าประทับใจมากเลยจริงๆ อันดับที่ 2 ท็อปนุ่น หากพูดถึงเรื่องการไม่อยากมีลูกที่ทำเอาฮือฮาหนักมากที่สุดนั้น คงไม่พ้นของคู่รักคู่นี้อย่างแน่นอน ที่ทั้งสองเคยออกมาเปิดใจเรื่องการไม่อยากมีลูกมาแล้ว แต่กลับโดนสังคมตอบกลับซะอย่างนั้น โดยทั้งสองได้ตัดสินใจและเด็ดขาดแล้วว่า ไม่คิดที่จะมีเพราะทั้งสองนั้นคิดว่าการมีลูกคนหนึ่งมันคือเป้าหมายในชีวิต ไม่ได้คิดว่ามีเด็กคนหนึ่งเพื่อที่จะให้เขานั้นมาเลี้ยงเรา อีกทั้งยังได้มีการจูงมือกันเพื่อที่จะได้ไปทำหมันทั้งคู่ด้วย แต่หมอนั้นได้ห้ามเอาไว้ เพราะเพื่ออาจจะมีการเปลี่ยนใจในภายหลัง โดยอนาคตทั้งสองนั้นจะเปลี่ยนใจกันหรือไม่ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปจ้า อันดับที่ 1 นุ่นต๊อดปิดท้ายกันด้วยคู่รักที่แฟนๆต่างลุ้นกันหนักมากที่สุดเลยก็ว่าได้สำหรับนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยอย่างนุ่นวรนุชที่ได้แต่งงานกันแล้วกับหนุ่มนักธุรกิจไฮโซของเมืองไทยอย่างต๊อดปิติที่เรียกได้ว่าแม้ทั้งสองจะแต่งงานกันมานานขนาดนี้แล้ว แต่ก็ยังไม่มีทายาทกันสักทีทำเอาหลายๆคนนั้นสงสัยกันหนักมากว่าเพราะอะไรกันแน่ โดยหนุ่มต๊อดเองนั้นก็เคยออกมาเปิดเผยว่าเพราะทั้งสองคนนั้นยังไม่พร้อมต๊อดเองก็ติดงานส่วนนุ่นนั้นก็ติดถ่ายละคร ถ้าอะไรอะไรลงตัวก็พร้อมที่จะมีลูกอย่างแน่นอนพอจะได้ดูแลเขาอย่างเต็มที่และโตมาอย่างดีมีคุณภาพ ซึ่งช่วงนี้ทั้งสองก็สวีทหวานกันหนักมาก ไม่แน่เร็วๆนี้อาจจะได้รับข่าวดีจากทั้งสองกันอย่างแน่นอนจ้า